อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับวิชาประวัติศาสตร์ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เรื่องอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยในปัจจุบัน ปัจจุบันโลกในยุคโลกาภิวัตน์มีที่ผู้คนสามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วและกว้างขวาง ผ่านทางโทรทัศน์ โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต ทำให้วัฒนธรรมของชาติที่เจริญรุ่งเรือง และมีความเจริญทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสูงกว่า แพร่กระจายไปยังดินแดนต่างๆได้อย่างรวดเร็ว นักเรียนได้เรียนมาแล้วว่าประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และรับอารยธรรมอินเดียและจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณ ทั้งทางด้านการนับถือศาสนา ความเชื่อ ภาษา ศิลปะ ศิลปกรรม วรรณกรรม และอาหาร ต่อมาในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ชาวตะวันตกเช่น โปรตุเกส อังกฤษ ฝรั่งเศส ได้เดินทางเข้ามาติดต่อค้าขาย และเผยแผ่ศาสนาในดินแดนไทย และดินแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ไทยได้เรียนรู้วัฒนธรรมตะวันตก และนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตด้วย เรามาดูทีละด้านนะคะ ด้านภาษา ปัจจุบันภาษาอังกฤษมี มีความสำคัญในการติดต่อสื่อสาร และเป็นภาษาที่คนทั่วโลกใช้เป็นภาษาสากล ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่คนไทยต้องเรียนรู้และใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารให้ถูกต้อง นอกจากนี้คำบางคำในภาษาอังกฤษได้ได้ถูกนำมาใช้รวมกับภาษาไทย อย่างเช่นคำว่า คอมพิวเตอร์ ไอศกรีม ฟุตบอล ในด้านศาสนานะคะ เนื่องจากสังคมไทยให้เสรีภาพแก่ประชาชนในการนับถือศาสนา ทำให้ชาวไทยส่วนหนึ่งนับถือศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์นะคะ ซึ่งเป็นผลให้สังคมไทยมีการเฉลิมฉลองต่างๆในวันสำคัญของศาสนานะคะ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อและวันสำคัญที่ชาวตะวันตกมีการเฉลิมฉลองก็แพร่หลายในสังคมไทยอย่างเช่น วันฮาโลวีน วันคริสต์มาสนะคะ ทางด้านสถาปัตยกรรม นาฏศิลป์และวรรณกรรม ปัจจุบันคนไทยนิยมสร้างที่อยู่อาศัยเป็นตึกนะคะ แบบชาวตะวันตก และมีการสร้างอาคารสูงในเมืองใหญ่ เพื่อให้มีพื้นที่ใช้สอยในบริเวณเมืองเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังนำเครื่องดนตรีอย่างเช่นเปียโน กีตาร์ เข้ามาใช้ในการบรรเลงเพลง และฝึกเต้นรำตามจังหวะต่างๆ แบบชาติตะวันตก รวมทั้งการเต้นบัลเล่ต์สำหรับวรรณกรรมและนิทานที่สำคัญอย่างเช่นโรมิโอกับจูเลียต นิทานอีสป สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด ในด้านการแต่งกายนะคะ การแต่งกาย การแต่งกายของคนไทยในปัจจุบันได้มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อย่างเช่นในอดีต ผู้หญิงไทยนุ่งโจงกระเบนหรือว่าผ้าถุงคาดผ้าแถบ ผู้ชายนุ่งกางเกงขากว้าง คาดเอวด้วยผ้าขาวม้า เมื่ออารยธรรมตะวันตกกระจายเข้ามา ส่งผลให้การแต่งกายของคนไทยได้เปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่น ผู้หญิงสวมกระโปรงหรือกางเกง ผู้ชายสวมกางเกงแบบชาติตะวันตก ถ้าไปงานพิธีการต่างๆ ผู้หญิงสวมถุงน่อง ผู้ชายใส่สูทผูกเนคไท ต่อไปในด้านอาหารนะคะ อาหารของชาติตะวันตกที่ได้รับความนิยมแพร่หลายในปัจจุบัน อย่างเช่น พิซซ่า สเต็ก สลัด ขนมปัง สปาเกตตี ทำให้วิธีรับประทานอาหาร ภาชนะและเครื่องมือที่ใช้ในการรับประทานอาหารเปลี่ยนไป อย่างเช่น การใช้ช้อนส้อม และมีดตัดชิ้นอาหาร นอกจากนี้ยังมีวัฒนวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านและประเทศอื่นๆในทวีปเอเชียด้วย อย่างเช่น วัฒนธรรมเกาหลีและญี่ปุ่น เช่น ด้านภาษา ดนตรี การแต่งกาย อาหาร และภาพยนตร์ ในด้านความคิดก็มีการพัฒนาด้านการศึกษา ด้านการพิมพ์ ด้านการเปลี่ยนแปลงการปกครอง และด้านกฎหมาย ด้านวิทยาศาสตร์ก็มีการนำเทคโนโลยี ด้านการเกษตรช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรให้ให้ชาวสวนเกษตรกรต่างๆนะคะ การใช้ดาวเทียมติดต่อสื่อสาร และระบบอินเทอร์เน็ตในการค้นคว้าหาข้อมูล ในด้านกีฬาและนันทนาการ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ตอนต้นได้มีการนำกีฬาแบบตะวันตกเข้ามาแพร่หลายในไทย อย่างเช่น กรีฑา ฟุตบอล มวยสากล บาสเกตบอล เป็นต้น เรียนเสร็จแล้วอย่าลืมไปทำใบงานกันด้วยนะคะ นักเรียน เสร็จแล้วส่งในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์